ร้อยสี่เอ็ดโจทย์ยังโจทย์เดิมนะ มันติดลบนะจริงๆต้องไม่ลบนะ สูตรเราคือไม่ติดลบนะดังนั้นต้องเอาลบหนึ่งคูณ อ้าว จากโจทย์ x กำลังสองส่วนสิบลบ y กำลังสองส่วนสิบสองเท่ากับลบหนึ่งนำลบหนึ่งคูณทั้งหมดก็จะได้ x กำลังสองลบติด x นะ y เป็นบวก เท่ากับหนึ่งเปลี่ยนสลับตำแหน่งค่ะ เพราะค่าบวกต้องอยู่ข้างหน้า ของไฮเปอร์ เห็นยัง จากค่านี้ เราได้รูปสมการใหม่แล้ว เป็นแกนตามขวางบนแกน x ทันนะ ดังนั้นต้องเปลี่ยนรูปให้เป็นไฮเปอร์ ครูก็เปลี่ยนเลยนะ อันนี้ยกใส่รากยกกำลังสอง อันนี้ใส่รากยกกำลังสองจบ อ่ะ A ได้อะไร A ก็จะเท่ากับ A อยู่ที่ค่าบวกนะ คือค่า y ก็คือ รากที่สองของสิบสอง รากที่สองของสิบสองก็คือสองรูทสาม b ก็คือรากที่สองของ c ขาขา c เก็บไว้ก่อนยังไม่หา ไล่ก่อน ได้อะไรมั่ง อันนี้นะ ที่ไม่ค่อยพอกูเอาเบียดเบียดอยู่นี่แหละ ศูนย์จุดศูนย์กลาง คืออะไรจากรูปครูไม่ใส่สูตรแล้วนะศูนย์ศูนย์ ทันนะ จุดยอด จุดโฟกัส จุดยอดเธอดูที่ค่าก่อน ต้องดูที่ตรงนี้ y ถ้า y ตำแหน่ง y เปลี่ยน x เหมือนเดิมดังนั้นครูใส่ x ก่อนนะ v คือบวกลบ a ก็เป็นศูนย์บวกลบ a ก็คือบวกลบ สองรูทสาม f คือบวกลบ c บวกลบ c ยังไม่ได้หา งั้นหา c ก่อนค่ะ ทดในใจตรงนี้นะคะ เบียดเบียดหน่อยนะชีวิต อ่ะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสอง a กำลังสองคือสิบสอง บวก b กำลังสองก็คือสิบ เท่ากับยี่สิบสอง c กำลังสองเท่ายี่สิบสองดังนั้น c เดียวตัวเดียวก็ใส่รากของยี่สิบสอง ทันไหมคะ โอเค ถอดรากไม่ได้ ดังนั้นใส่ c เข้าไปเลย รากที่สองของยี่สิบสอง ปิดวงเล็บ สมการเส้นก็คือสมการ เส้น กำกับ คือ y ลบ k เท่ากับบวกลบ b อยู่ข้างล่าง x ลบ h x h เป็นศูนย์ครูไม่ใส่แล้วนะเป็นศูนย์ค่าไม่มีผลบวกลบ a คือ รากที่สองของสิบสองก็คือสองรูทสามส่วน b คือรูทสิบ x เฉยๆ ถูกไหมดังนั้น x ตัวเดียวก็ไม่ต้องใส่วงเล็บแล้วเพราะ h เป็นศูนย์ก็ใส่ x ไปเลย จบ เดี๋ยวคุณลืมเติมค่า c ตรงนี้ที่เราทำไว้ c คือรากที่สองของยี่สิบสองอ่ะ ตอบ v คือ ตอบ v คือ ศูนย์ สองรูทสามกับ ศูนย์ลบสองรูทสาม ต่อไปโฟกัสโฟกัสคือศูนย์ รากที่สองของยี่สิบสองกับ ศูนย์ลบรากที่สองของยี่สิบสอง เส้นสมการเส้นกำกับ y เท่ากับบวกลบสองรูทสาม x ทั้งหมดหารด้วยรูทสิบ โอเคนะ อ่ะ รูปนะคะเหมือนเดิมอ่ะ พิกัดอื่นครูใส่ไม่ถนัดนะเธอใส่เติมกันเองนะคะ โอเคซูมหนึ่งสี่หนึ่งจบแล้วนะ ต่อไปหน้าหนึ่งสี่สองค่ะ เขาให้รูปทั่วไปมานะคะเปลี่ยนรูปทั่วไปให้เป็นไฮเปอร์โบลานะคะ ครูทำจากโจทย์เลยแล้วกันนะครูไม่ปิไม่ย้ายแล้วนะ แกครูไม่ลอกซ้ำนะคะครูจับคู่ก่อนให้ x มาอยู่ด้วยกันก่อน เรียงใหม่นะ ลบสอง r แล้วก็หกสิบแปด บาร์ y อันนี้รู้เลยว่าต้องอยู่ข้างนี้ ใส่ไปก่อน ได้แปดเก้าโอเคนะดึงตัวร่วมออกมา จับวงเล็บตาราง เธอดูนะ ถ้าครูใส่วงเล็บนี้นะ ดูสีแดง ตัวนี้ครูต้องเปลี่ยนเป็นลบ โอเค ครูก็ได้วงเล็บใหม่ว่า ดึงตัวร่วมออกก่อน สิบหกออกเพราะว่าค่าหน้า x สัมประสิทธิ์ต้องไม่มีสิบหกนี่เขาเรียกสัมประสิทธิ์หน้า x ต้องไม่มี อ่ะสิบหกคูณอะไรได้หกสิบสี่ สี่นะสี่หกยี่สิบสี่ได้สี่ x ทันนะ ลบ เอาเก้าออก y กำลังสองลบสอง y เท่ากับแปดสิบเก้า โอเคทำในวงเล็บสองอันนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์บวกเข้าลบออก ก็จะได้ สิบหกวงเล็บหน้ากำลังสองลบสองหน้า หลังต้องเป็นไรได้สี่ก็ นี่ไง ตัวนี้ต้องเท่ากัน ครูก็บวกสองกำลังสองแล้วบวกเข้าก็ต้องลบออก นี่เราทำในวงเล็บต้องอยู่ในวงเล็บก่อนนะ หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังต้องเป็นเลขหนึ่ง บวก หนึ่งกำลังสองแล้วก็ลบหนึ่งกำลังสองปิดวงเล็บเท่ากับแปดสิบเก้าครูขยับตรงนี้ให้มันเท่ากันเพราะเท่ากับมันควรจะอยู่ด้วยกันตรงกัน เสร็จแล้วครูก็ได้สองวงเล็บแล้วนะ ช้าๆนะดูดีๆนะสิบหก ครูปิดวงเล็บนี้นะดูดีๆข้างหน้าก็หน้าลบหลังกำลังสอง สีเขียวเหมือนเดิม ลบเก้าวงเล็บใหญ่ หน้าลบหลังกำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองเหมือนเดิมแล้วก็ ปิดเท่ากับแปดสิบเก้า กระจายเข้านะคะสิบหก วงเล็บ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองลบ ลบสิบหก คูณด้วย สองยกกำลังสองตัวนี้กระจายวงเล็บเข้าอย่างนี้ไอ้นี่คูณนี่และไอ้นี่มาคูณตัวนี้ ลบเก้าคูณด้วย y ลบหนึ่งกำลังสอง ลบเจอลบเป็นบวก บวกด้วยเก้าคูณด้วยหนึ่งกำลังสอง ทันนะเท่ากับแปดสิบเก้า เอาตัวเลขฝั่งซ้ายมือย้ายมา ฝั่งขวามือนะคะ จะได้ ครูปรับตำแหน่งใหม่นะคะพื้นที่ครูไม่พอครูย่อตรงนี้มานิดนึง ดังนั้นเราเห็นว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชั้นขวามือใช่ไหมตามตามสูตรมันต้องเป็นเลขหนึ่ง ดังนั้นเอาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่หารทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อเธอหารหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แล้วขวามือจะได้เลขหนึ่งนะคะ ตัวต่อไปสิบหกค่ะตัดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ได้เก้านะคะเช่นเดียวกับเก้าตัดด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็จะได้สิบหกดังนี้นะคะ ก็จะเขียนได้ใหม่ว่า x ลบสองทั้งหมดกำลังสองหารด้วยเก้าเนี่ยก็จะเป็นสามกำลังสองลบด้วย y ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองหารด้วยสิบหกก็จะเป็นสี่ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งนะคะ ทำเสร็จแล้วนี่จะเป็นสมการมาตรฐานของไฮเพอร์โบลานะคะเราก็จะหา a เท่ากับสาม b เท่ากับสี่ได้ c มาหาต่อนะคะหาที่ c คิดในใจนะคะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ b บวก b กำลังสอง เพื่อการให้ทำง่ายๆเราเอา c ยกกำลังสองออกก็จะใส่รูทตรงฝั่งนี้แทนก็จะได้เป็น c เท่ากับรากที่สองของ a กำลังสองบวก b กำลังสองดังนี้ c ตัวเดียวก็จะเป็นเท่ากับรากที่สองของสามกำลังสองก็คือเก้าบวกสี่กำลังสองก็คือสิบหก เก้าบวกสิบหกเท่ากับยี่สิบห้าเท่ากับรากที่สองของยี่สิบห้า ถอดออกมา c จะเท่ากับห้า ก็ไปเติม c ในตรงสีเขียวนั่นนะคะ c เท่ากับห้า พอเสร็จแล้วมาทำต่อนะคะ โจทย์สั่งให้หาอะไรบ้างเราก็เขียนตามนั้นเลย ครูเขียนสูตรไฮเพอร์โบลามาด้านนี้นะคะ ที่เราหาได้เมื่อกี้สมการมาตรฐานที่เราหาได้เมื่อกี้มาตรงนี้ด้วยปากกาสีเขียวนะคะ ก็จะได้ว่า x ลบสองทั้งหมดกำลังสองหารด้วยสามกำลังสองลบด้วย y ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองหารด้วยสี่กำลังสองเท่ากับหนึ่งดังนั้นจุดศูนย์กลางคืออะไร จุดศูนย์กลางเรารู้เลยก็คือสองกับหนึ่งโอเคนะคะ ตัวต่อไปจุดยอดจุดยอดอยู่กับ A นะคะ ก็จะวงเล็บ x กำลังสองแสดงว่า x เปลี่ยนค่า y ไม่เปลี่ยนดังนั้นครูใส่ตำแหน่งของพิกัด y คือค่า k หนึ่ง หนึ่ง ไว้ก่อนเลยนะคะ ทุกอัน รวมทั้งสูตรของสมการเส้นกำกับไปเลย ถึงเวลาเราเปลี่ยนแค่ค่า x ค่าเดียวจะได้ทำได้เร็วขึ้นมาดูที่ค่า v นะคะ v ก็คือบวกลบ a f ก็บวกลบ c v h บวกลบ a a เราคือสาม h เราคือสองนะคะ ส่วนโฟกัสเราก็ h บวกลบ c a เราก็โทษค่ะ h เราคือสอง c เราก็คือห้า ทำได้ดังนี้เลยนะคะก็จะได้จุดยอดเป็นลบหนึ่ง หนึ่งกับห้า หนึ่ง ส่วนโฟกัสส่วนโฟกัสก็คือลบสามกับเจ็ด มาดูที่สมการเส้นกำกับนะคะ แทนค่าเลย เอช เค เรารู้แล้วนะ H คือสอง K เราคือหนึ่ง A เราคือสาม B เราคือสี่ แล้วแก้สมการทั่วไปก็จะได้คำตอบค่ะ จุดศูนย์กลาง ระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางกับ V ก็คือ สาม ก็คือค่า A จุดศูนย์กลางไป B ก็คือค่า B ก็คือ สี่ จุดศูนย์กลางไปโฟกัสคือ C เท่ากับ ห้า แล้วก็วาดเส้นกำกับแล้วก็ต่อด้วยเขียนเส้นโค้งไฮเพอร์โบลาทั้งสองข้าง จะได้รูปดังนี้นะคะ